งั้นเราเหลือแค่ไปเฮ้ยเฮ้ย
ผมมีไฟแช็กอยู่นะครับแต่
เฮ้ยไอ้วัด เฮ้ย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 
โอ้วิ่ง
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมไอจูดี้นะครับ เกมผีมาแรง กับน้องก้องกับน้องวันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เฮ้ยหาเกมเหี้ยอะไรมาให้กูเล่นอีกวะเพื่อน
มีแต่ Mimic นะ
เฮ้ย
เป็นอัปเดตใหม่
เฮ้ย
แล้วก็ test ผ่านนะ ที่เราเคยเล่น act 1ไปแล้ว แต่คลิปพัง
เฮ้ยคลิปพังเลย
ไม่ไอ้เจ้าของช่องมันไม่ตัดไอ้สัส
ว้าว
เออ แม่ง กูอุตส่าห์แบบ acting อ่ะ acting ไปแบบ โอ้โหไอ้นั่นนึกว่าดาราฮอลลีวูดอ่ะ
นี่ไงฮอลลีวู
ดูเอง
อุ้ย
ดอุ้ย
เฮ้ยวิภาพสวยเกินโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยภาพสวยจัดเลย ไอ้เหี้ยได้เห็นมือกูด้วยโอ้โหไอ้วันอย่างงี้ต้อง
อะไรโอ้โห วิ่งได้ด้วย
อย่างงี้เกมดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยคานได้ด้วย
เฮ้ยมี flashlight ด้วย
อ๋อตกตกตกป้า
ใครวะ
เฮ้ย
โป้โก้ป้าเล่นกันเล่นกันเอ้ยนั่งได้
กด F เหรอ flashlight
เฮ้ยเล่น
ด้วยป้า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 
ไม่มีอะไรเฮ้ยเราเป็นฆาตกรว่ะเฮ้ยยังไง
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โลโก้
ไฮเทคจังเลยครับ
โลโก้ อ่ะไหนลองนั่งดิไหนลองนั่งดิ
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยนั่งก่อนเฮ้ยกู
เอากูนั่งละ โอ้ยกูนั่ง
โอ้แล้วอยู่
เฮ้ย
ไม่ติดเอา
หน้าสุดเลยเฮล
เฮ้ยกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ห้องสองกันนะเป็นช่อง
ได้เลยนะครับ
ห้องสอง
อย่าพูดคำหยาบนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะ acting ระดับฮอลลีวูดให้ดู
จัดไปเลยครับคุณวัน
ได้ได้
ได้เลย ทำไมน่ากลัวจังวะ
ว้าว
อุ้ย
เฮ้ย
เปิดไฟได้นะ
เฮ้ยเชี่ยเปิดไฟด้วย เอายางรั่วเหรอ
ทำไมมันอืดจังวะ
เอาปลั๊กเอาตัวไปแล้วเอา
มึงเห็นเป็ดสไปเดอร์แมนกูไหมไอ้เหี้ย
อะไรวะไม่เห็น
The front of the
เฮ้ย
Judy right
นั่นมันดารา
อะไรเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห
อ๋อเรือเป็นไรวะ
อ๋อนั่นมันไอจูดี้
เออจูดี้
ว้าว โอ้โหเย่
เหี้ยเนี่ยอุ้ยเย้
อย่ากล้องโอ้ยเหี้ย
อุ้ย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 เย้เย้
เฮ้ย
ไม่มีอะไรนะครับ
ว้าวดีนะที่พี่อยู่ห้องสองนะมันแบบ
อ๋อนี่ในซ้ายมือเนี่ยการแสดงระดับฮอลลีวูดนะ
โอ้โหเย่
ฮอลลีวูด
ดูดาราเขาเดินสิครับโอ้โห
โอ้ว้าว
ไหนดาราวะ
ดึงหุ่นไล่กาไอ้เหี้ย
มันจะเล่นกูไหมเนี่ยโอ้โหเย่
เขาไม่เล่นนะเขากำลังถ่ายอากาศนะ
โอ้ จูดี้ ว้าว เฮ้ย
โก
เฮ้ยว่าไงเพื่อน
มาละ
ไอ้
เฮ้ย
จู
อะไร
เฮ้ย
จูดี้นี่มันใช่ไอหมาของเจ้าของช่องใน TikTok สักช่องว่าที่มันแย่งกินข้าวไอ้สัส
อ๋อ กินแคบไก่อร่อยเลย
ไปเลยเฮ้ยคุณก้องคุณเห็นอะไรตรงนั้นไหม
เฮ้ยทำไมคุณหายอย่างเลยคุณวันเฮ้ยเดี๋ยวกูจะติด
ผมไม่เห็น
เฮ้ยทำไมกู
ความจริงไม้แทงหน้ากูแล้วเนี่ย
คุณก้องคุณก้องคุณก้อง
โอ้โห
คุณก้องทำไมแขนเป็นอย่างนั้นนะคุณก้อง
ไม่รู้
โอ้โหโอ้
แขนมันชักกระตุกชักกระตุก
ไอจูดี้โอ้โหไม่สูงยังเลย เฮ้ยเพื่อนข้างหน้ามันยังอยู่เปล่า
เฮ้ยอยู่ครับ
<chuckles> อยู่
อยู่นะ
เออ
เฮ้ย
ยังอยู่
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย
The front of the
มันทักทายแล้วเพื่อน
เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
มึงมานั่งข้างหน้าดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
เอาไหนมานั่งข้างหน้าดีกว่า
มานั่งข้างหน้ามันจะได้เห็นหมด
โอ้ยโอ้ยจมกูจม
โจมโจมเว้ย
เอออ๋อมันให้ไหว้มันให้ไหว้
ให้ไหว
ใครวะ
เฮ้ยตรงนี้มีสเก็ตโอ๊ะทำไมสเก็ตมีลูกตาเดี๋ยว
skeleton เฮ้ยไอ้หวันไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ไอ้สัตว์มันคือร่างอีจูดี้ไอ้เหี้ยมึงดูดีสเก็ตพ่อมึงอะ
อ๋อร่างจูดี้เหรอ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีมีเพลงสัญลักษณ์ขึ้นมาเฉยเลย
อ๋อนึกว่า skeleton อ๋อเขาให้ว่ายมาตรงนี้นะครับ
เอาเฮ้ยเอา
นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเด็กดีเด็กดี
เอาพี่เอาโอ้ยย่อ
<chuckles> เด็กดีเด็กดี
โอ้ โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ล่วงร่วงร่วง
โอ้โหจังหวะนี้เอาเข้าไปแล้ว
โอ้ทำไมบรรยากาศโอ้แยกทางแบบนี้ต้องมีจูคิงแน่เลย
แบ่งกันคนละทางมึงไปตรงนู้นกล้องไปตรงนี้แล้วก็กูไปตรง
ตรงกลางเลยทางสายกลาง เอ้ยมีตู้ให้แอบด้วย
งั้นกูไปทางขวา
เอาจริงเหรอชิบหายแล้วกู
เอาวะ เอาชิบหายแล้ว
ไม่ใช่ซ่อนในตู้ล็อกเกอร์
เฮ้ยมันเป็นจูดี้นะเป็นจูดี้จูดี้โอ้
ที่มันโดน
ไม่มีอะไรนะครับมันแค่จูดี้ตัวโง่ๆนะ
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันตุ๊กตาหมี
เอ้ยเขาบอกว่าแอบตู้จะสามารถหลบผีได้นะครับนี่เป็นทริปนะ
เดี๋ยวนะอันนี้มันคืออะไรเนี่ยอันนี้มันคืออะไรเนี่ยมึงมาตรงกูกันหน่อยได้ไหม
ใช่ครับ ตรงไหนเฮีย
ก็เหมือนกูเจอสิ่งเนี่ยทางขวา
ทางขวาเลยเหรอ
มึงลอดเข้ามาใต้เนี่ย
ตรงกลางมีทางไปต่อนะครับเฮ้ย
มึงลอดเข้ามาใต้เนี่ย
เราเข้าไปใต้กระโปรงเธอ
ผมเจอจูดี้ที่อยู่บนรถนะครับ
รถไหนวะ
อะไรอะ set oil spill
ฝั่งกูไม่มีเฮียอะไรเลยเพื่อน
and view
เนี่ยโก้โก้ตรงนี้ตรงกูนี่โก้โก้โก้หลังมึงโก้หลังมึงหลังมึง
อ๋อ
นี่
เดี๋ยวผมจะเปิดประตูบานต่อไปแล้วนะ
นั่นแหละ เข้าไปอะ
ลองมุดดูไหม โอ้โหนี่มัน
มันเข้าไม่ได้แต่กูไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไร
ห้องน้ำห้องเธอ
<coughs> หรือว่าเอาไว้กันจูดี้วะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอาเพราะ
กล้องน้ำช่างมัน
กูว่ากดแล้วมันไม่เห็นมีควยอะไรเลย
<coughs> อาจจะฮะไม่มีมันมี
เอาไว้หาน้ำมัน
ไฟ
น้ำมันไม่มีควยหรอก
นะครับ ใครเจอน้ำมันบอกด้วยนะครับ
ไม่ ไม่ไฟมันกระพริบวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้ครับ อะ
ถ่านเสื่อมปะเนี่ย
เดี๋ยวก็ผีบัก
อ้าว
อะไร
โอ้นี่เกมคุณภาพหลักพันผีบัก
มึงมาดูนี่
อะไร
<laughs>
อ๋อ
ผีบัก
อ๋อไอจูดี้ว้าย
โอ้ย
โอ้ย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 ผีบ้าเฮียนะว้าย
ไอ้ก้อไอ้ก้อไอ้ก้อ
โก้หลังเข้าโก้หลังเข้า
ไม่เข้าเข้ามาทำไมอ่ะกูไม่ให้
กูเอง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 
อ่ะเฮ้ยหลังเข้าไอ้เหี้ยเอาอะไรอุ้ย
<chuckles> คำเนี่ย
โอ้ว้าวตกใจอ่ะ
เอ้ยมีคนเก็บน้ำมันได้
The oil spill can be used started on
แล้วเหรอครับ
Yes
fire
it's me bro อะไร
Fire
จูดี้เบอร์
ไปทางกลางนะครับ
Fire and fire ไอ้โก้มึงดูดิ Fire and fire
<laughs> โอ้ไอ้กล้อง
โอ้ยได้ไฟแช็กแล้ว
ใบปลิวที่แม่งแบบเขียนอะ I'm a Judy World in the Barbie girl
เออ Oil spill on fire อะไรมันให้เผารถเหรอวะ
yeah it's always skill นี่เอาอะไรเนี่ย
มึงหยิบไฟแช็กมาเผาอะไรสักอย่าง
ฮะ
น้ำมันอยู่ตรงไหนอะ มันต้องเผาอะไรสักอย่างอะ
กูก็เก็บน้ำมันได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อยู่ในใจเป็นหมื่น
นี่ตัวเนี้ยอะไรมันตัวนี้ไม่มีน้ำมันเว้ย
ให้กูทำอะไร
โอ้โห
นี่ไงไฟ
นี่ไงเจอละ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไหม้โอ้โหกูไหม้อุ้ยกูไหม้กูไหม้ควย
เฮ้ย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  it's so hot bro
โอ้โอ้โอ้ so hot
เอากูมาแล้วเอ้ามึงอยู่ไหนกันอ่ะ
พวกเธอนี่มัน so hot จริงๆเลยไป
ไม่รู้
exit exit ตรงนี้ exit อยู่ตรงนี้ก็
เอ้ากูมาตั้งนานเลย
ไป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 
โอ๊ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาเฮ้ย
มันไม่ออกวะเอานี่อ๋อนี่ไงวาร์ปวาร์ปวาร์ป
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณโก้
มิด ตื้อๆเลยอ่ะเฮ้ย นี่
มีตึ๊ดตึ๊ด
มันคุณวันนี่ว่ะ
เฮ้ยเลื่อนให้ด้วย
อุ้ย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 
เฮ้ย
สไลเดอร์
เล่นแบบบลูทูธ
เอาค้างแล้ว
ไปวิ่งวะ
เอากดเยอะเกินค้างไปแล้ว
เอาละ เราต้องเอา เฮีย
แล้วเราจะไปยังไงเหรอครับ
มันให้พวกเราทำอะไรครับเพื่อนวัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ให้มุดท่อไปล่อเธอ
เฮ้ยนี่
หรือว่าต้องดันอันนี้มากระแทกวะ
I don't want to go back bro เอ้ยนี่ไง
อ๋อด้านบนด้านบนด้านบน
อ๋อด้านบนอ๋อด้านบนนี่เองโอ้
โอ้โอ้คาน control
ไปมึงไปดิ
control ยังอ่ะนี่ control ยัง
สไปเดอร์แมนปลอมมาเนี่ยมึงอะ มึงสไปเดอร์แมนจีนแดงมาเนี่ยไอ้เหี้ย แค่นี้มึงเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมัน control ยังไงอ่ะ
อ่ะดูกูไว้ดูอ่ะ
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้บั๊ก
โอ้ย
ไปแล้วครับผมไปแล้วนะ
โอ้ยมืด
เพราะสไปเดอร์แมนจะเป็นผู้ที่สละ
ไฟแช็กด้วย
โอ้โหพวกเราสามคนมุดท่อไปล่อเธอนะ
เพราะเธออยู่ตรงนั้นอยู่ปลายทางที่ตรงนั้น
<laughs>
<chuckles>
ซ้ายหรือขวาดีครับขวาร้ายซ้ายดีโอเคไปซ้ายกัน
งั้นเราไปขวาครับ
อุ้ย
โอเคครับเรารีบหนีกันดีกว่าครับ
ขวาร้ายชิบหายไปไม่ดีแล้ว
โอเคครับขวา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 ดีจริงด้วยครับ
ขวาขวาขวาร้ายซ้ายไม่ดี
ขวาร้ายซ้ายชิบหายแล้วกู
โอเคครับเราต้องเสี่ยงแล้วนะ ซ้ายทางตันครับ
โอ้โหเยอะ
โกโกโกก็อย่าดันกูไอ้เหี้ยมึงเห็นอะไรตรงนั้นไหม
ตูดมึงไกลตูดมึงนี่มัน
มึงเห็นอะไรตรงนั้นไหมโก้มึงเห็นอะไรขยับตรงนั้นไหมน่ะ
อะไร เห็นเลย
ผมขอไปดูหน่อยสิครับผมขอไปดูหน่อยสิครับ
มึงเห็นอะไรขยับตรงนั้นไหมน่ะ
ชิบหายแล้วไงเฮ้ยมึงอย่าดันกูเหี้ย
เฮ้ยผมไปไม่ได้ครับผมไปไม่ได้รีบไปเร็วเอ้ยผมจะไปแล้วโอ้
ไป เอามึงก็ไปดิมึงจะไปมึงก็ไปไอ้เหี้ย
อุ้ยตัวอะไรน่ารักจังเลย
เฮ้ยมึงอย่าดันกูอย่าดันกูอย่าดันกูไอ้สัสไอ้เหี้ย ไอ้ตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ้มันออกไม่ได้มันออกไม่ได้
เฮ้ยนี่มันเพื่อนของฟ็อกซี่ปะเนี่ยตัวอะไรวะลืมไปละ
ดูวะ
แม
อะไรจะไปที่ไหนอะอ๋อ
งเกิล
เอา
ผ่าน
เอาโก้มันมุดมาทางนี้ได้
อ๋อ อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอยู่ดีกูก็ตัว small ลงเฉยเลยเอา
อุ้ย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 
อ๋อ run downstairs วิ่งดิรออะไรล่ะ
เอากูโดดลงไปเลยได้ไหม
เอาโหเฮียมันโดดไม่ได้สัตว์เหลี่ยมจะ
โหลดก็ตายสิ
กะว่าจะเหลี่ยมซะหน่อยไอ้เฮีย
กูไปแล้วกูคนแรกเพราะกูคือสไป
<chuckles> โอ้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 
เฮ้ย
ดี้แมน
โอ้ baby
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
ปั๊บปั๊บมุดท่อไปรอเธอปั๊บปึ๊บปึ๊บ
เอากูวิ่งลงเรื่อยๆเลย ตามไอ้กำลังกูกำลังตามไอ้วันไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะแดกกูเลย เฮ้ย
ไอ้พวกช้างมันก็จะเป็นแบบนั้นเนี่ยไอ้พวก
กูอยู่หลังไอ้วันเลยจังหวะนี้
slow
กูอยู่หลัง
เฮ้ยเฮ้ย
life
ไอ้วันเลยจังหวะนี้
เอากูโดนแดก
อู้ <chuckles>
กระจอกไงเอ้า
เอ้า กระจอก
อ้าว ไอ้ที่
ไอ้พวกกระจอก
โอ้แม่งโดนแดดแล้ว
ใช้
warp มาถามจริง
กูใช้เส้นสาย
ที่นี่มันโฮท่านโฮคาเงะรุ่นที่สี่
เฮ้ย
ปาดาบแล้ว
เขาใช้คามุยมาไง
แน่นอนนะเราจะไปเอาอะไรวะเอา
เหี้ย
เฮ้ย
What
ทำไมภาพสวยอย่างวะ
สวนสนุก เฮ้ยมีชาแลงตรงเนี้ยแต่เก็บไม่ได้
ดีนะภาพสวยแล้วไม่แหลกด้วย
วัน เมื่อกี้เราเจอ
กูชอบ
The Raid นะเว้ยเฮียเข้าใจปะ
ใช่เหรอครับผมว่าคุณน่าจะติดเกมเกินนะ
ใช่ครับ เอ้ยไม่ติดหรอกเพื่อน
โอ้ยโอ้โหไม่มีอะไรเลย
ผมนี่มันเด็กเรียนเด็กเรียน <laughs> เด็กเรียน
เกมนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะวิ่งหนีผีทั้งวันเลย
เอ้ยอันนั้นมันอะไรอ่ะเพื่อน
มึงไปไหนกันแล้วเนี่ยพี่ มึง
เฮ้ย
โอ้รถไอศครีม
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
โอ้ชิมหน่อยไหมวันอาจจะเป็น
คุณโก้ครับผมเจอวัว
อะไรอ่ะ
วัวเอาไม่ใช่แมว
เฮ้ย เอาแมวเหรอ
อ๋อแมวรถขึ้นเอาขึ้นไม่ได้
แคทคา
ลองไปสวนสนุกตรงนั้นกันเถอะครับ
โอ้นั่นสวนสนุกเหรอครับเพื่อน
ไม่น่าใช่นั่นม้าหมุนครับ
มันคือม้าหมุน
โอ้ม้าหมุน เอ้ย
โอ้เราไปหมุนกันเถอะครับ
ม้านี่ใช่ตัวที่เฟย์ชอบกินไหมครับไม่ชอบดู
ขึ้นเร็วครับทุกคน
โอ้เพื่อนเฟย์รู้สึกว่าเพื่อนเฟย์จะชอบ
เนี่ย
โอ้
กิน
โอ้ตรงนั้นมีโอ้โหรถไฟเหาะครับ
มากๆเลยนะ ไหนครับเพื่อน
โอ้ไปเลย
โอ้เฮ้ยทำไมอะไรอ่ะอะไรหมุนๆอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ที่เกมผีหรือเกมรถไฟเหาะวะเนี่ย
โอ้ผมว่าน่าจะใช่
มันคือสวนสนุกเว้ยมันคือสวนสนุก
เราไปที่หมุนกันเถอะครับ
นั่นมันคืออะไรครับเพื่อนวัน เฮียอะไรหมุนแรงชิบหายเลย
ผมไม่รู้นะครับแต่ผมจะขึ้นให้ได้ผมจะขึ้นให้ได้
โอ้จ้างให้ร้านนึงก็ไม่ใช่ <laughs> เอ้าเอ้ยไม่นะเพื่อนวัน
เอาเอา นี่เอาต้องอ้อมไกลๆเลย
ใจนะวันเหี้ยเดี๋ยวหัวปลิวอีกรอบ
โอ้เหมือนเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน
ว้าย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยกูตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วไปแล้ว ว้าว
เฮ้ย ใครโดนเตารีดใครโดนเตารีด
ไม่รู้ครับตอนนี้ ว้าวไม่ได้อยู่กับผมครับอยู่กับคุณหรือเปล่าเพื่อน
ผมไม่รู้นะอ๋อมันวิ่งกลับไปเฝ้าที่เดิมนะ
ผมวิ่งขึ้นมาบ้านใหญ่ครับ
มันดักอะไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้
โอเคครับผมกำลังจะตายครับ3 2 1 กล้องเจอกัน
เฮ้ย เป็นยังไงกูเปิดไอจูดี้แล้ว
ไหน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 
กูเปิดสวิตช์ไอจูดี้แล้วจังหวะนี้ เฮ้ยเอาเดี๋ยว
โอเคครับผมแตกครับ
มาไอ้จูดี้มันจะทำอะไร
เปิดสวิตช์ไอจูดี้เอ้าเอ้ยว่าไงเพื่อน
อ๋อเอ้ยแต่ตรงนี้เอ้ย
ว่าไงเพื่อนวัน
ก็ครับ
ว่าไงครับ
ตรงนี้ไม่อะไร
มันเป็นร้านขายขนมปังครับเพื่อน
ก็ครับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมครับ
มึงอยู่ไหนกันวะไอ้เหี้ย
โอ้เสียงเธอโอ้เอา
เอ้ย
ที่กูเข้ามาได้เฉยแล้ว
เอ้ยตรงนี้มีระเบิด C4 ด้วย กล้องมึงไม่ได้เกิดตรงนี้เหรอ
ไหนวะ
ลอง reset มาสิครับคุณกล้อง
อะไรอ่ะ missing who even cares Judy ช่างแม่งไม่อ่านนะสัตว์แปลไม่ออก
แล้วมึงอยู่ไหนกันวะ
อันนี้เรียก jump scare ได้เหรอ
ไหนวะมึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ผมอยู่ใต้ผมอยู่ในถ้ำนะครับ
ครับผมก็อยู่ในถ้ำเหมือนกันครับคุณวัน
ไปทางไหนวะติดขวาไปเหรอ
ลงมาดิเฮียเอ้ยไม่ใช่
คุณลองตกถ้ำมา
ใช่ครับเพื่อน
เอาโก ก็เมื่อกี้ผมโดน jump scare ด้วยเกมนี้น่ากลัวนะ
ไม่
ใช่แล้ว
ถ้ำมันไปทางไหนไอ้สัตว์ถ้ำมันไปทางไหน
เอาชิบหายละขึ้นยังไงครับเพื่อนวัน
เอาโก้มีวิธีเดียว เจอกัน
เฟส
โอ้เพื่อนวัน
คุณก้องคุณลอง reset ดูสิครับ
เอาละครับเพื่อนวันตอนนี้เราจะทำการ
ทำไมหุ่นมันดักอะดิไอ้เหี้ย
สำรวจ
มันจะเป็นหมู่บ้านนะครับคุณก้อง
ขุดบ้อง
โดนหุ่นมันดักอะไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมอะ
ว้าว
ดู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 
หุ่นอะ
เอ้ยหุ่นมันวิ่งตรงได้ก้องหุ่นวิ่งช้ามาก
ดู ดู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 โอ้ยนั่นไงครับคุณวันขึ้นตรงนี้ได้อะ
ไหนครับคุณโก้
โว้ยโว้ย
เป็นร่องหมีเธอ
โอ้ Amazing จังเลยโอ้ทางตัน
มันต้องมีทางสักทางหนึ่งสิครับ
ให้อีกที่อยู่ที่ไหนเหรอครับอีกที่อยู่ที่ไหนเหรอครับ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อนวัน
ทางมันต่อกันครับผมว่าน่าจะไม่มีแล้วนะตรงเนี้ย
ปีน hardcore แบบกู
โว้ยมันเข้ายังไงวะ
มึง hardcore เหมือนกูตอนแรกเลยที่ปีนขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อเปิดแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวมึงเปิดตรงไหนอะ
อ่า ก็น่ะเห็นไหม
เอ้าเฮียตรงนี้เข้ามาได้เหรอ
เออ
เอ้าไอ้เฮีย
แล้วจะออกไปยังไงเนี่ยครับอ๋อนี่ไง
เพิ่งรู้นะ มุดยังไงครับเพื่อนรัก
ผมเข้าประตูแล้วนะครับ
เข้าเลยครับ
โอ้ indoor
แต่มึงเอาดอกไม่ใช่เหรอวะโก
ใช่ครับเพื่อน
ว่าผมเจอประตูนะต้องการเลื่อยที่จะมาตัดไหม
เรื่อย
Find saw to open the black door
เรื่อย
ซอนี่เป็นหนังเรื่องนึงให้ประวัน
ใช่ที่มันเป็นเกมฆาตกรรมช่วย
เฮ้ยไอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณก้องคุณช่วยหาซอหน่อยนะครับ อ๋อทางประตูข้างๆเข้าได้นะครับ
อ้าวงั้น
มีชั้นบนให้ไปด้วยโอ้โอเคเจอเพื่อน
อ่ะ
เอาตายเหรออ๋อเจอซอแล้วครับ
ดีนะที่ไม่เจอศัตรู กูต้องมุดไปเอาซอ
แต่ผมเก็บไม่ได้นะครับผมตาย
ค่อยๆมุดไปเอาซอมุดไปเอาซอกูมาแล้วกูเอาซอว้าย
มุดรูไปเอาซอ
อุ้ย เอาโก้ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้ล่วงคาหน้ากูเลย
เอา
เดี๋ยวผมจะไปเอาซอเองนะครับคุณก้องไม่ต้องกังวล
ไอ้เหี้ยก็
อ๋อย่อเก็บได้ย่อเก็บได้
ไม่ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเชื่อกูปิดไฟก่อนปิดไฟนี้เห็นนะปิดไฟแล้วเก็บได้ไอ้สัตว์ไป เอาเดี๋ยว
คุณมาเปิดประตูเลยครับก่อนที่ผมจะหัวร้อน
เอาละ เราไปกันดีกว่าเปิดประตูนะ เราเอาซ่อไปรอดเถอะเอ้ยไม่เอาซอไปเปิดประตู
ฮะ ไอ้ชิ้นนี้ก็จะล่ออย่างเดียวเลยไอ้สัส
<laughs> ผมพูดเล่นนะครับเอาเฮียทำไมมันมืดอะ
มันวาร์ป
เพราะมันเปิดซอไปแล้วมืดนะ
Find and exit หาทางออก
แล้วจะเข้ามาทำไมวะ
หน้ามืดตามัว เหมือนกลัวเธอหายไป เอเค
อะไรอะ <laughs> นี่มันเครื่องเสียงเหรอ อ๋อฮะฟ้าฟ้าอะไร
โอ้ผมเจอเพื่อนด้วยครับ
เออตันตันตันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไฟก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้มีตากล้องอยู่ด้านบนด้วยครับ
โอ้โอ้โอ้กูกลับแล้วครับเพื่อนอะไรนะ
โอ้คุณมหาดาราอย่างผมเหรอครับมาเลย
ว้าย อ้าวเดี๋ยว สวัสดีครับคุณชื่ออะไรอ่ะ คิมิโนะ
โอ้ไม่น่าไว้ใจเลยนะ
ให้เราหาเลย
ทำไมวะ
ห้องนี้ไม่มีเลยเปล่า
คิมิโนะ ทำไมโอ้ยเย้ยกูไปแล้วว้าว
ไอ้ก็
มึงไปไหนกันวะมึงปีนขึ้นไปกันเหรอ
กูลงมาข้างล่าง
เจะปีนกูไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นกูวิ่ง
ไอ้วันสไลด์ไป
เนี่ยเหรอข้างล่างทำไม
โก้ตรงนั้นเห็นใครด้วยโก้
ไม่รู้กูกลับก่อน
เข้าไม่ได้
โอ้โห โอ้โหจังหวะนี้ว้าย
อุ้ย
กูจำสแกนกระจอกกระจอกนะ
กระจอกจังเลยครับทำได้แค่นี้ไปฝึกมาแบบเดี๋ยวตัวนี้คานได้ป่าวะ
คานไม่ได้ครับ
เฮ้ยคานได้คานได้คานได้
ได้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 
อ๋อได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเอาไปโหเฮ้ย โอ้มึงมาทำเฮียเยอะยังไม่ตันโอ้
โอ้เพียดเพียดเพียด
ยเต็มเต็ม เฮ้ยเชี่ยทุบได้วะ
เฮ้ย มาดิวะไอ้ทุเรศ
มันก็มาไอ้เวนไปมัน
เอาเหมือนจะไม่ได้นะครับ
ให้เราทุบเครื่องเสียงเปล่า
เอาไม่ได้
ไม่น่าใช่นะครับ
เฮ้ยวันเรา
ไปทางไหนกันอะ
ลองไปทุบหวยข้างบนได้ไหม
มาดิวะคิดมึงเก่งเหรอ
ได้วะ
คิดว่าเก่งมากวะเดี๋ยว
จะหาทางขึ้นก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
นี่ลองแป๊บมึงนะ
ได้ละได้ละได้ละมาไอ้ทุเรศ
ไอ้ขึ้นไป
มาเลย
ต่อตัวต่อตัวขึ้นต่อตัวขึ้นมาดิดิมาดิดิ
ไปดูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาดิวะไอ้ทุเรศมาดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เอามันไม่ตายอะครับ
เหี้ย
แล้วไม่ขึ้นไปได้จริงด้วยนะสัส
ไม่ตายครับ
กูขำว่ะ ไอ้เหี้ย
กดชั้นหนังสือได้มันกดชั้นหนังสือได้
เอาก็ได้เหรอ
เออ
คืออะไรวะ ทุบหนังสือเล่นเหรอ
เฮ้ยเออว่ะ มันทุบหนังสือเล่นได้ป่าวะทุบแม่งดิสัส
ทุบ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 แม่งทุบแม่ง นี่ทุบแม่ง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  นี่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 
มันได้ทำอะไรวะ
นี่
เฮียกูใช้สเต็ปสกายวอลเบสวอลอะไรเฮียแบบ
ไม่ทำอะไรวะสรุป
มันให้ไฟ the exit หาทาง walk เฮ้ยกูว่ามันไม่ตอนแรกมันไม่มีทางเดียวใช่ไหม มันมีหลายทางให้มาตอนที่เข้ามา
ใช่ใช่
โอ้โอ้กูเจอละไอ้พอยพิสตอลเซฟ
งั้นเราออกไปทางเดิมก่อน ไป
มันเดินไม่ทางไหนวะ
ทางเดิมก็มุดออกจากทางเดิมแล้วก็อันนี้ขึ้นมาแล้วก็อันนี้
มันยังไงอะ หายวัดลงมันกูเลยเพื่อน
นี่
เอ้ยไม่ดิเดี๋ยวนะ
เอานี่มันเอาคอนว่ะ
<coughs> ลงมานี่มีทางเดียวปุ๊บแล้วก็มันจะมีให้เลี้ยวอยู่สองทางนี่ไงซ้ายกับขวา นี่ไงเอาไม้มาทีเอามาตูตรงนี้เออมาทีตรงนี้หนีเฮ้ยได้แล้วอ่ะ
ส้มอยู่ไหน
มานี่
ลงไว้เหี้ย วันไม่ใช่ทางนี้นะเว้ย
มึงย้อนกลับมาทางเดิม
ย้อนกลับมาทางเดิม
ทางเดิมเราอยู่ทางไหนวะ
เออนั่นเลย
มึงย้อนจากทางเดิมมาเมื่อกี้
ไม่ใช่ทางนี้แน่นอน
กูเคลียร์ทางให้ก่อน
ไหนทางเดิมมึงวะ
โอ้นี่ง่าย
นี่ไอ้กล้องมาแล้วนี่หว่า
เลยกูละ
เอ้า
เฮ้ยเฮียเนี่ยบ้าแบบ
ตลกอ่ะ ก็มันต้องขึ้นไปห้องด้านบนไหม
เฮ้ย
มึงเออใช่ใช่มันต้องมาห้องด้านบนมึงกลับมามึงกลับมา
นี่มันร้าน
ไปไหนต่อ
นี่มันรถส่งโคเคน
มันจะมีซอกหลืบอยู่ มึงเห็นไหมวันตรงนี้ตรงนี้วัน
อ๋อโอ้โหตรงนี้เหรอ ที่เนียนจังวะ
เอ้ยมาดิเร็วๆ
เดี๋ยวกูก็
เฮ้ย โอ้โหขาทรงพลังจังวะ
<laughs> เดี๋ยวฮักวะเนี่ยไอ้สัตว์
กูเป็นเดอะฮักเดอะฮัก
มันได้ทำอะไรเหรอ
มันให้ไฟ the exit เอาเหี้ย
อย่า
โอ้
เฮ้ย
แมลงสาบ แมลงสาบอุ้ยอุ้ย
Are we attacked by take cover under the water tank
เอา คอกูขาดเลยเว้ย
<laughs> เฮ้ยกูมีค้อนนะเว้ยมึงอยากเข้ามานะเว้ยสัตว์ ค้อนกูนี่ลง
มันไม่กระโดดเข้ามาแดกพวกเรา
ค้อนกูนี่ลงอาคมกับตะปูด้วยนะเว้ยมึงรู้ปะ
แล้วเราต้องทำไงเนี่ยเราต้องทำไงเนี่ย
ถ้ากูตะปูตอกฟางนะไอ้เหี้ยมึงตายแน่ไอ้พวก
กูคานเข้าใต้นี้ได้ไหม
อ๋อกูไปหวานแล้ว
เวน
อ๋อโก้มึงดูกูโก้มึงดูกู
อ๋อมันต้องเอาค้อนตีขามัน
นี่เหรอ
ไหนวะ
เออ
ขาหัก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 มึงตายมึงตายมึงตายเว้นขา
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยขามันแตกขามันแตกขามันแตกเยอะมาก
ขาหาย
โก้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 มึงหันหลังกลับมาดูกูดิ
อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เอ้ยขามันจะหมดแล้วขามันจะหมดแล้ว
ยี่ขาไม่หมดอีกวะ มามึงตายมึงตาย
แม่งโคตรแมลงสาบเว้ย
มึงตาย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 
เอ้ยกูตีกันไปแล้ว
มึงตาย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 
ช่วยตี ปงเปงปงเปง
ไอ้เหี้ยมันเหลือแต่เศษขี้แล้ววะ
โอ้ยจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้
อุ้ยอุ้ย กูตาย
มันเหลือแต่เศษขี้แล้วเว้ยวันทุบแม่งเลย
The exit the aquarium
ว้าย ว้าว
เอาเซิร์ฟเป็นไรอ่ะ
ไม่
ไป
เอาผีเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผีค้างเหรอ
ตายแล้ว
เอาตายแล้วผีตายแล้วผีตายแล้วผีตายแล้ว
มึงอะไรมึงวะเฮ้ยเอา กระจอกจังวะโดนค้อนทุบตายถามจริง
เอากูบอกแล้วค้อนกูลงอาคมเอาไว้เหี้ยปัดเป่า
ไอ้สัส
มันไปทางไหนอ่ะ
เสร็จแล้วเห็นปะ พวกเราปัดเป่าได้เลยเว้ย
ทุบทุบทุบจนกว่ามันจะตายแล้วมันจะไปทางออก
เอาไม่รู้
อ๋อนี่เจอทางออกแล้วทางออกนี่นี่นี่
กูเล่นกูเล่นกูเล่น
เอาออกไม่ได้อ๋อ
อ้าว จบเร็วเหรอ
Chapter 2
เอ้า
จบแล้ว
เฮ้ย
โอ้คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับ
โอ้โห
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼。热爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。